สมาคมเทควันโดจ่ายเกือบล้าน ย้ายนักกีฬาซีเกมออกมาพักที่โรงแรม สมาคมเทควันโดยอมควักเกือบ หนึ่ง ล้านบาทย้ายทัพนักกีฬา ยี่สิบแปด ชีวิต ออกมาพักที่โรงแรม หวังกินอิ่มนอนอุ่นหลับสบาย เพื่อให้นักกีฬาพร้อมล่าเหรียญรางวัล วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากการประชุมบิ๊กเอผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกร นายกสมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทยกล่าวว่า จากความไม่ชัดเจน ความไม่สะดวกสบายในเรื่องที่พักอาหารการเดินทางไปสนามแข่งขันในซีเกมครั้งนี้ ทางสมาคมจึงไม่ขอเสี่ยงเลยตัดสินใจย้ายนักกีฬาผู้ฝึกสอนและเจ้าหน้าที่รวม ยี่สิบแปด คน ออกมาพักที่โรงแรม รวมงบประมาณเกือบ หนึ่ง ล้านบาท งบประมาณตรงนี้เป็นของสมาคมล้วนๆ เพื่อให้นักกีฬาสบายใจและลงชิงชัยเหรียญทองได้เต็มที่ และยังมีรายการเทควันโดชิงแชมป์โลกเดือนพฤษภาถึงมิถุนาอีก ซึ่งจะส่งเข้าแข่งขัน แปด คน